โอ เอ็ม จี เพิ่งรู้เลยหนุ่มคนนี้ออดิชั่นเข้า YG ปีเดียวกับลิซ่า แต่ทางค่ายรับแค่คนเดียว สำหรับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัตมีชื่อเสียงจากการประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด และได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศ โดยเมื่อตอนอายุ สิบหก ปี เขาเคยเข้าประกวดรายการซีซ่ากำลังสอง พร้อมกับได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ แกงส้มเริ่มเป็นที่รู้จักจากเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในฐานะนักร้องอาชีพ และได้มีอัลบั้มแกงส้ม ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เป็นอัลบั้มแรกในชีวิต แกงส้มมีความถนัดและชื่นชอบการร้องเพลงแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี มากเป็นพิเศษ และได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นจากเพลงคุณและคุณเท่านั้น ซึ่งเป็นเพลงที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของวิทยุทั่วประเทศได้นานกว่า สิบ สัปดาห์ ล่าสุด ในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์คลิปของแกงส้มที่พูดถึงการออดิชั่นที่ YG ซึ่งเจ้าตัวนั้นเล่าว่า เราก็ส่งเอกสารไปตามที่เขาต้องการ ตอนนั้นได้เข้าไปที่รอบ สามสิบ คนสุดท้าย ตอนนั้นคนที่ได้คือลิซ่า ทางค่ายเอาลิซ่าคนเดียว ซึ่งในการออดิชั่นครั้งนั้น มีผู้สมัครมากถึง สี่พัน คนเลยทีเดียวค่ะ แถมเมื่อเลือกลิซ่าไปแล้วยังต้องไปแข่งกับเด็กทั่วโลก เพื่อคัดให้เหลือ สี่ คน และเป็นวง Blackpink อย่างตอนนี้ เรียกได้ว่าลิซ่าเก่งสุดๆไปเลย
เดียวกับน้องครับ
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็น้องก็คือเขาเอาลิซ่าคนเดียวก็คือวันนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่